อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหมวยยกล้อกับเกมStumble เป็นเกมคล้ายๆกับ Fall Guys นะคะ จะเล่นแบบไหนว่าปาร์ตี้เคปาร์ตี้กับจอห์นปาร์ตี้คือ ยังเล่นไม่เป็นงั้นก็เล่นกับคนอื่นไปก่อนแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ยแต่โฆษณาเสียตังค์ไม่เอาหรอกเอาละเริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มแรกใหม่ๆก็อย่างเงี้ยแหละครับตัวยังไม่ได้มีไอเทมแต่งตกแต่งเสื้อผ้าเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน โอ้โหเลือกด่านนานมากเลย เดี๋ยวเปิดความคิดเห็นก่อนนะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับโอ้เป็นด่านหิมะนี่เอง3 2 1ลุย โอ้โหกระโดดกระโดดโอ้ลื่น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 ยากเหมือนกันนะเนี่ยว้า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 ยโอ้ยกระเด้งกระเด้งกระเด้ง โอ้ลื่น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 โอ้ยชนโอ้ยชนนี่เนี่ยกระโดดเลย โอ้ยโดนลูกหินลื่น โอ้ยโดนลูกหิน ยายโอ้ยโอ้ยวุ่นวายจริงแท้ เอ้ย ไอ้นี่เนี่ยกระโดดข้าม เฮ้ย อิชาก็หอผ่านซะได้ ว้าวไว้แล้วนะโอ้ยชนชนชนเอาใหม่เอาใหม่ไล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 ่ โอ้ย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 ชนชนชน กระโดดปิ้งโอ้ยโอ้ยลื่นล้มอีกแล้วโอ้โห ยูฮู เข้าเส้นชัยยังราบรื่นมาดูคนอื่นก่อนนะครับโอ้โห เก่งเหมือนกันเลยนะ ผ่านกี่คนวะเนี่ย16 คนเหรอ ต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะลุ้นจังเลยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก น่าลุ้นจังเลย ตอนต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะ ด่านอะไรวะอยากรู้จังโอ้โหด่านอย่างนี้นี่เอง สปินโกอะไรไอ้สปินโกลาว จะรอดไหมเนี่ย ลุยไอ้ยะ ปิ๊บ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 ลุย ไอ้ยะปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยโดนชนโอ้ยกระเด้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอน โอ้ยโดนเต็มๆเลยโอ้ย ลูกบอลนี่เกะกะจริงๆต้องเดิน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  วิ่งแข่ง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  วิ่งแข่งวิ่งแข่งวิ่งแข่ง เฮ้ยกระโดดโอ้ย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 ตีลังกาโอ้ตั้งตัวได้ไอ้ชาบอยันอยู่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองก่อนเฮ้ย โอ้ยไล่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 ว้าตกเหวแล้ว เฮ้ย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  ว้า กระเด็นเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยชะเฮ้ยชะว้าแพ้เลยตกรอบเลย ตกรอบเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับกับหมวยยกล้อ บ๊ายบาย